สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้เจอกับคุณครูอรมัยอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นป สี่ โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา วันนี้คุณครูก็จะมาทดสอบพวกเรา ในการเขียนตามคำบอกครั้งที่ห้า การเขียนตามคำบอกจะมี ยี่สิบ คำนะคะ ยี่สิบ คะแนนค่ะ คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังคำละสองครั้ง ก็ให้ลูกๆนักเรียนตั้งใจฟัง และตั้งใจเขียนให้ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าฟังไม่ทัน ก็สามารถที่จะเปิดย้อนกลับไปได้นะคะ กดหยุดและย้อนกลับไปฟังอีกรอบ เรามาเริ่มเลยนะคะ คำที่หนึ่ง นักลูกฟังดีๆนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่า จงรักภักดี อีกครั้งนะคะ จงรักภักดี ต่อไปคำที่สองค่ะ จอมปลวก อีกครั้งค่ะ จอมปลวก ต่อไปคำที่สาม ลูกๆฟังการออกเสียงของคุณครูนะคะ คำว่า จักเย็บผ้า จักเย็บผ้า ต่อไปคำที่สี่ค่ะ คำว่า จังหวะ อีกครั้งนะคะ จังหวะ ต่อไปมาต่อคำที่ห้า คำที่ห้า คำว่า จัดการ จัดการ คำที่หกค่ะ คำที่หก คำว่า จตุบาท จตุบาท จตุแปลว่าสี่ บาทแปลว่าเท้า แปลว่าสัตว์สี่เท้านะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด คำว่า จารีต จารีต คำที่แปดนะคะ คำว่า จาบัน อีกครั้งค่ะ จาบัน ต่อไปคำที่เก้า จำนันจา จำนันจา ต่อไปคำที่สิบค่ะ คำว่า จู่โจม อีกครั้งนะคะ จู่โจม อีกฝั่งนี้นะคะ เริ่มเลยข้อสิบเอ็ด ให้นักเรียนเขียนคำว่า เจริญ เจริญ ข้อสิบสองค่ะ คำว่า เจ้ากรม เจ้ากรม สิบสามค่ะ ข้อสิบสามคำว่าเจ้าจอมมารดา อีกครั้งนะคะ เจ้าจอมมารดา สิบสี่ค่ะ เจ้าภาพ อีกครั้งนะคะ เจ้าภาพ มาต่อด้วยคำว่าคำที่สิบห้าค่ะ คำที่สิบห้าคำว่าเจียน เจียน ต่อไปคำที่สิบหกค่ะ โจรสลัด โจรสลัด มาดูคำที่สิบเจ็ดค่ะ ฟังข้อสิบเจ็ดนะคะ ฉับเฉียว ฉับเฉียว ข้อสิบแปด ฉับไว ฉับไว ข้อสิบเก้า ฉูดฉาด ฉูดฉาด ข้อยี่สิบสุดท้ายแล้วค่ะ เฉลย อีกครั้งนะคะ เฉลย ถึงข้อสุดท้ายแล้ว ลูกๆคงฟังคุณครูอ่านชัดทุกข้อนะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้ลูกๆตั้งใจเรียน ตั้งใจเขียนและตั้งใจฟัง แล้วพยายามทำให้มันถูกและส่งคุณครูให้ได้ผ่านเกณฑ์กันทุกคนนะคะ คุณครูจะเอาคะแนนที่พวกเราทำได้ ไปรวบรวมและประเมินผลออกมานะคะ ว่าจะใครจะได้เยอะใครจะได้ผลรวมมากน้อยแค่ไหนและประเมินใส่เกณฑ์ของคุณครูนะคะ วันนี้ขอให้ลูกๆได้คะแนนเต็ม ยี่สิบ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ